สามสี่ครั้งหลังนะครับที่อนันต์ขึ้นนี่ผิดพลาดเองหมดครับทั้งลูกเสิร์ฟแล้วก็ลูกตบ โอ้เป็นแต้มของเชียงใหม่ที่แหม่โกย สิบสี่ต่อห้าแล้วครับตอนนี้
อัตพลขึ้นลูกเมื่อสักครู่นี้ทำได้ดีนะคะ แม่กลายเป็นไม่หนักมากแต่ว่าทิศทางดี
ครับ
เราได้คะแนนนี่ค่ะบิดหนีบล็อกแล้วลงมุมเลย
สิ่งที่หายไปในเกมนี้ของเชียงรายก็คือรอยยิ้มครับ
อาจจะจะอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าไปติดบล็อกเยอะเลยอัธพล บล็อกของเชียงใหม่เริ่มจับทำได้จับทางได้นะคะ กลายเป็นดีค่ะ บอลหนึ่งบอลสองไม่ดีอัตพลตบข้ามไปได้คะแนนเลย
ต้องมีลูกอย่างนี้บ้างครับในช่วงที่ ทีมนี้กำลังรวนครับ โอ้เริ่มทำได้แล้วครับจังหวะแบบนี้ของเชียงใหม่ ทำได้ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นครับ
แม่เชียงรายนำอยู่สองเซตแต่ว่ามารวนในเซตที่สาม
งัดขึ้นมาได้อาตพลเซตให้กับอนันต์แม่ยังอยู่ครับ อนันต์ขึ้น โอ้เชียงใหม่ก็ยังเหนียวครับ
เลือกที่จะหยอดยังอยู่ค่ะ ลงค่ะลูกนี้แหมต้องชมอนันต์
ครับก็ถือว่าเป็นแต้มคุณภาพของเชียงรายที่ทำได้ใน set3 ครับ
โอ้โหบอลเร็ว จังหวะเริ่มลงตัวเยอะเลยค่ะ ระหว่างตัวเซตกับตัวตบนะคะเชียงใหม่ทำคะแนนนี้ห้าเอาไปค่ะสิบเจ็ดต่อแปด
ตัวเซตนี่สำคัญครับที่จะเปลี่ยนเกมของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนเกมของทีมได้
ติดบล็อกแต่เป็นคะแนนค่ะ ธนวัฒน์อัครนิตของเชียงใหม่ ตัวไม่สูงนะแต่ว่าไม่สูงมากแต่ว่าลอยขึ้นไปนี่แหมได้คะแนนเยอะค่ะ จะเน้นเน้นลูกนี้ติดเน็ตเหมือนกันเนี่ย ณัฐนนท์
ขอเวลานอกครั้งที่สองแล้วครับเชียงรายครับ สถานการณ์ไม่ดีครับใน set3 เชียงใหม่นี่เคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมมาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ กับกีฬาแห่งชาตินี้ก็ ถือว่าสบายสบายครับเมืองใหญ่แบบนี้ ปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องของรถติดครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีจำนวนคนรวมไปถึงรถก็หลั่งไหลเข้าเชียงใหม่เยอะมากทีเดียว
ครับแล้วก็อีกปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับก็คือเรื่องของรถ รถสองแถวรับจ้างรถสามล้อครับแหมควบคุมราคาลำบาก
ค่ะ ลำบากมากเลยนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าคนที่ไม่มีรถมาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้บริการ
ใช่ครับแล้วก็ค่อนข้างจะ คิดคิดแพงนะฮะคิดแพงต้องต้องฝากถึงผู้เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการควบคุมราคารถโดยสาร ยี่สิบต่อสิบครับ
ติดบล็อกของทางเชียงรายค่ะ
เอาละครับจะสวยเมื่อสายหรือเปล่าครับตามอยู่ห่างๆครับตามหลังอยู่เก้าแต้มสิบเอ็ดต่อยี่สิบ
อ่าล้นไปแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นผู้เล่นของทางเชียงใหม่ที่ขึ้นไปโดนเน็ตเนื้อฟาว
อืม เอาละครับเมื่อสักครู่นี้เชียงรายขอเวลานอกแล้วได้ผลครับ ทำแต้มขยับไล่บี้ขึ้นมาครับห่างๆครับสิบสองต่อยี่สิบ อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับโค้ชของเชียงใหม่ คือเป็นเกมขออภัยครับเป็นเซตที่ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งครับแพ้ไม่ได้ครับแพ้แล้วจบเลย
ค่ะเพราะฉะนั้น สองสาม คะแนนถือว่ามีค่ามาก เสียสองคะแนนติดนี่รีบขอเวลานอกทันทีเลยค่ะ
เป็นแต้มที่ อนันต์นะครับบล็อกได้ครับ สู้กันต่อครับ โอ้ลูกนี้เก่งเหลือเกินครับเซตนี้
ค่ะโดนอีกแล้วนะคะ เซตยัดใส่มือให้แบบนี้ ต้องชม คนเซตเลยนะ
แต้มนี้แช่อยู่ยี่สิบแต้มมานานเหลือเกินครับขยับแล้วครับเป็นยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
โดนบล็อกแล้วก็ตามไปเก็บมาไม่ทันแล้วค่ะผู้เล่นของทางเชียงราย
ได้สองแต้มติดต่อกันครับ เชียงใหม่ได้เสิร์ฟต่อ
จะเล่นบ้างแต่ว่ายังติดบล็อกอยู่ค่ะบอลเร็ว โอ้โห ณัฐนนท์ กลายเป็นเชียงใหม่ค่ะ ขึ้นจังหวะแรกเราได้คะแนนเลย
ก็ยังเป็นคนเดิมนะครับคุณจิติตาธนวัฒน์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เชียงรายพยายามจะทำคะแนนอยู่นะแต่ว่าทำไม่ได้ สองสาม จังหวะ
เนี่ยครับเสียไปสามแต้มติดต่อกันครับ ต้องแก้ไข ณัฐนนท์
โดนอีกแล้วค่ะโอ้โห ผู้เล่นทางเชียงรายนี่บล็อกตามไม่ทันนะคะเจอบอลเร็ว
ครับ จาก
จังหวะของทางเชียงใหม่ทำได้ดีขึ้นเยอะเลย
จากธนวัฒน์คราวนี้มาเป็นชัชวินครับ เนี่ยครับอือหือโอ้โหสี่แต้มติดต่อกันครับต้องการอีกแต้มเดียวครับ ตีไข่แตกครับอืมแล้วยังไงครับยังอยู่ครับ
เราก็ตบลูกนี้พยายามจะเน้นให้หนีบล็อกเหมือนกันค่ะแต่พลแต่ว่าไม่พ้นบล็อก เชียงใหม่มาเก็บในเซตที่สามกลับคืนไปได้บ้างเหมือนกันค่ะเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ตอนนี้ก็ตามมานะคะเชียงใหม่ตามมาอยู่หนึ่งต่อสองเซตค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการขอเวลานอกที่ถูกที่ถูกเวลาครับโค้ชของเชียงใหม่ทำให้เก็บมาห้าแต้มรวดครับเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสองเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาดูเซตสี่ครับ